Hello everybody, you know รถเทสลาจะไปส่งที่บ้าน เฮ้ย ไม่มีคนขับด้วย ถอยหลังแล้วทุกคน เฮ้ย ไปได้จริงดิ เฮ้ย ถอยหลังแล้ว ยังไงต่อล่ะ เฮ้ย มองกล้องหลัง เฮ้ย เฮ้ย เกินปุยมุยอะเฮ้ย ไม่มีคนขับ เฮ้ย เฮ้ยอ้ายอ้ายอ้ายระวังรถข้างหน้าด้วย เห็นกล้องถอยเอง แบบนี้ คนขับไม่มี ทุกคน วันนี้รถเทสลาจะพาเราไปส่งที่บ้าน มาดูกันว่าจะถึงบ้านไหมเฮ้ย อันนี้คือถนนที่แบบไม่มีเส้นเลยนะ ไม่มีเส้นเลย ไปแล้วทุกคนอ้ายลุ้นมาก ทุกคนแล้วประเด็นคือว่า เรากำลังจะไปถนนใหญ่อ้ายเรากำลังจะออกไปถนนใหญ่กันทุกคน ดูสิ จะส่งเราถึงบ้านไหมเฮ้ยเฮ้ยเข้าข้างทางไม่เอานะ เอาแล้วจะสู่ถนนใหญ่แล้วทุกคน ทุกคนเรากำลังจะออกสู่ถนนใหญ่กันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าจะถึงบ้านไหมไปแล้วค่ะ